มาติดตามช่วง Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะครับ หลายท่านน่าจะเคยไปงานใหญ่ของทางตลาดหลักทรัพย์ก็คืองาน SET in the City นะครับ แต่ช่วงสัก สอง ปีที่ผ่านมาต้องเปลี่ยนไปจัดในรูปแบบออนไลน์นะครับ จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างที่เราทราบกัน ปีนี้นะครับจะเริ่มมาจัดแบบไฮบริดแล้วก็คือเดินทางไปร่วมงานกันได้ แล้วก็รับชมผ่านออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้เราก็เลยจะคุยกันว่าในงานจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ คุยกับคุณปิยพรครองจันทร์ครับ ผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้ากลุ่มงานการตลาดดิจิทัลและช่องทางการลงทุนนะครับ และหัวหน้ากลุ่มงานการตลาดผลิตภัณฑ์และผู้ลงทุนของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณบอย คุณแพนค่ะ
ค่ะ คุณปิยพรคะมาวันนี้เนี่ยนะคะ หลาย ๆ คนรอติดตามเลยนะคะ แล้วก็รอไปร่วมงาน SET in the City นะคะสำหรับสุดสัปดาห์นี้นะคะ งานที่จะมีขึ้นเรามีรายละเอียดอย่างไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องอย่างที่คุณบอยเรียนนะคะว่าปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่เรากลับมาจัดทั้งในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ onsite ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะเป็นครั้งแรกนะคะ ปีนี้นะคะความน่าสนใจก็คือเรามาภายใต้คอนเซ็ปต์ที่บอกว่าค้นหาโอกาสใหม่ให้คุณลงทุนอย่างมั่นใจในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยตลอดทั้งงานนะคะทั้งสองวันที่เราจัดขึ้นเนี่ยเรามีทั้งสัมมนาแล้วก็เวิร์กช็อปเพื่อมือใหม่นะคะแล้วก็มีเรื่องของการที่บริษัทหลักทรัพย์นะคะมีถึง ยี่สิบสาม แห่งนะคะที่จะมาในงานนะคะมาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะวางแผนการลงทุนแล้วก็ให้บริการเปิดบัญชีลงทุนด้วยนะคะซึ่งความน่าสนใจในงานเนี่ยต้องบอกว่าสัมมนานะคะแล้วก็เวิร์กช็อปเนี่ยเราจัดเต็มมากๆทั้งสองวันนะคะ
ครับ
อย่างสัมมนาในช่วงเช้าเองอะค่ะเราก็มีทั้งเรื่องของการอัปเดตเศรษฐกิจนะคะดูทิศทางการลงทุนในปีหน้าเรื่องของแนวคิดว่าเราจะปรับพอร์ตเราจะตอบรับยังไงในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะหรือว่าอย่างวันอาทิตย์เองเนี่ยเราก็ไปเน้นเรื่องของ เชิญนักวิเคราะห์นะคะมาเจาะธีมเด่นว่ามันมีเทรนด์ หุ้นนะคะใน sector ไหนบ้างที่น่าสนใจในการลงทุนนะคะแล้วก็มีเรื่องของเปิด roadmap สู่การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นความน่าสนใจในช่วงเช้าของทั้งสองวันนะคะ ส่วนช่วงบ่ายเองนะคะเราก็มีเวิร์กช็อปนะคะอัดแน่นนะคะทั้งสองวันวันละสามเวิร์กช็อปนะคะอย่างวันเสาร์เนี่ยเราก็สำหรับมือใหม่ที่อาจจะเริ่มต้นนะคะไม่รู้ว่าจะเทรดออนไลน์ยังไงนะคะใช้เครื่องมือยังไงในการเทรดออนไลน์ค่ะเวิร์กช็อปแรกเนี่ยเราก็จะสอนในเรื่องพวกนี้นะคะแล้วก็เวิร์กช็อปที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างพอร์ตลงทุนนะคะแล้วก็ปิดท้ายวันเสาร์นะคะเรื่องของเอ่อเวิร์กช็อปในการ
ค่ะ
ค้นหาหุ้นฉบับมือใหม่นะคะ แล้วก็ในวันอาทิตย์เองเนี่ยก็ยังอัดแน่นด้วยอีกสามเวิร์กช็อปนะคะ ก็คือเรื่องของเอ่อเวิร์กช็อปในเรื่องของเอ่อค้นหานะคะ หุ้นว่าจะลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ จะเทรดยังไงให้เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็มีเรื่องของเวิร์กช็อปเรื่องของกราฟเทคนิคนะคะ แล้วก็เวิร์กช็อปสุดท้ายของงานนะคะ เราปิดท้ายด้วยการสอนเทรด เอฟ เอ็กซ์ Futures นะคะ ซึ่งเป็น Product ใหม่ของ ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ
อืม
สอนเทรดแบบ step by step ให้เลยนะคะ
อืม มีสินค้าที่หลากหลาย มีผู้เชี่ยวชาญที่หลากหลายไปให้คำแนะนำนะครับ ถ้าอยากสนใจร่วมงานอ่ะถ้าสมมุติว่าจะเดินทางไปที่อาคารตลาดหลักทรัพย์นี่ต้องทำยังไงบ้าง ต้องลงทะเบียนอะไรก่อนไหมครับ
ค่ะ ก็สำหรับท่านที่สนใจมาร่วมงานในวันเสาร์และอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ลงทะเบียนนะคะ ได้ที่เว็บไซต์นะคะ setinvestnow dot com slash set in the city นะคะ
ครับ
ตอนนี้เรายังเปิดให้ลงทะเบียนได้อยู่นะคะแล้วก็สำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้สะดวกมาร่วมงานนะคะ
อืม
ที่เป็นออฟออนไซต์เนี่ย แต่ว่าอยากจะรับชมออนไลน์นะคะ ก็แนะนำให้ไปลงทะเบียนล่วงหน้าที่เว็บไซต์ ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะรับสิทธิ์นะคะ ในการที่จะเข้าใช้งานตัว Set Smart Free สามเดือนนะคะ ดูข้อมูลหลักทรัพย์เนี่ยได้ย้อนหลัง ห้า ปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีสรุปรวมเอกสารสัมมนา แล้วก็เวิร์กช็อปให้นะคะ สำหรับท่านที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ยังมีของที่ระลึกให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อหลายๆคนเห็นนะคะมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆนะคะงั้นฝากให้คุณปิยพรค่ะช่วยร่วมเชิญชวนนะคะให้กับคุณผู้ชมได้ไปร่วมงานกันสักหน่อยนะคะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะจะได้เตรียมตัวให้พร้อมกันด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นงานที่เราจัดเต็มนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้จัดกิจกรรมนะคะ ออนไซต์นะคะ มาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าในงานเนี่ย นอกจากสัมมนา เวิร์กช็อปแล้ว อย่างที่เรียนนะคะ จะได้ เอ่อ พูดคุยกับทั้งตัว เอ่อ บริษัทหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็โบรกเกอร์อนุพันธ์ทั้ง ยี่สิบสาม แห่งด้วยนะคะ ถ้าท่านที่สนใจเนี่ยมีคำถาม อยากจะต้องการเอ่อคำตอบ หรือว่าหาคำปรึกษา หรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่อยากจะเปิดบัญชีลงทุนนะคะ ก็มาที่งานนี้งานเดียวนะคะ ก็ครบทุกเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องของหุ้นกองทุนอนุพันธ์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ อย่าง เอฟ เอ็กซ์ Futures หรือว่า อี ที เอฟ หรือท่านที่สนใจ ดี อาร์ หรือว่าตัว ดี อาร์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ หรือว่าอยากทดลองเอ่อใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ในการลงทุนเนี่ยก็มาที่เดียวครบจบทุกเรื่องนะคะ
โอเคอ่ะผมย้ำให้นะครับ ห้า และ หก พฤศจิกายนนี้นะครับ งานเริ่มตั้งแต่ สิบ โมงเช้าจนถึง ห้า โมงเย็น ใครอยากเดินทางไปที่อาคารตลาดทรัพย์รบกวนเข้าไปลงทะเบียนก่อนที่เว็บไซต์ของทางตลาดทรัพย์ slash SET in the City นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางก็รับชมผ่านออนไลน์ได้มีสาระความรู้ส่งตรงให้ถึงท่านแน่นอนนะครับ เช่นเคย แต่ก็รบกวนลงทะเบียนกันก่อนด้วยเช่นกัน เพราะว่าคนที่ลงทะเบียนจะได้สิทธิ์ SET Smart ฟรี สาม เดือน ได้เอกสารประกอบงานสัมมนา แล้วก็มีของที่ระลึกจากทางตลาดทรัพย์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ คุณปิยพรครับ มาให้ข้อมูลกันครับ เดี๋ยวเจอกันในงานนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ผมเดินทางไปด้วย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าใครสนใจก็ไปเจอกันนะครับ สะดวกเดินทางก็ไปเจอที่งานได้ ใครไม่สะดวกก็รับชมผ่านออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ กับงาน SET in the City สองพันยี่สิบสอง นะครับธีมลงทุนอย่างมั่นใจในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ